พี่มองการเมืองพม่ายังไงดีกว่า
พม่าวันนี้องซานชนะไปตั้ง 80%
อืม
นะแปลว่าคนที่มีสิทธิ์ออกเสียงในพม่าทั้งหมด 80% อยู่กับองซาน
อืมครับพี่
องซานมีแค่กองทัพ กับประชาชน เขาไม่ซับซ้อนไม่ลึกล้ำ เหมือนบางประเทศ
อืม
เพราะนั้นสิ่งที่เขาเกิดขึ้นคือทหารจะ รับมืออยู่ไหมกับความไม่พึงพอใจของประชาชน
อืม
ที่หย่อนบัตรเลือกตั้งนะ
ครับ
เขาแข็งแรงพอไหมที่จะต่อสู้กับประชาชนทั้งประเทศ พม่าไม่เหมือนประเทศไทยนะ
ครับ
พม่ามีกองกำลังติดอาวุธอยู่รอบประเทศนะไม่ว่าจะเป็นรัฐฉานรัฐ กะเหรี่ยงมอญ นะ
อืม
แล้วก็ไทยใหญ่ไทยว่าอะไรเยอะแยะ แล้ว ชนกลุ่มน้อยเหล่านั้นเนี่ยมีคุณภาพการพร้อมรบแบบกองทัพเนี่ย
อืม
มีการฝึกกันแบบทหารหลักมีเครื่องแบบเครื่องแต่งกายมีธงชาติประจำเผ่าเขาประจำเขตเขาแล้วก็เป็นเมืองซึ่ง แม้จะอยู่ในพม่าแต่ก็ปกครองตนเอง นะและพม่าเคยเข้าไปโจมตีเขาเขาก็ต่อสู้มานะ
อ๋อตอนนี้พม่าประเทศพม่านี่ใหญ่กว่าเราใช่ไหมพี่ประเทศเนื้อที่ใหญ่
ไม่ก็มากกันน่าจะนิดหน่อย
แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าหมายถึงว่าที่
แต่ว่าเขามีกองกำลังติดอาวุธเนี่ยในประเทศมาก
อืม
ของเราไม่มี ของเราเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้ติดไม่ได้พกพาอาวุธชนกลุ่มน้อยเราก็ไม่มี
อืม
ถึงมีก็ไม่อยู่ในลักษณะการต่อสู้เรามีความเป็นไทย
อืม
ในเนื้อหาของประชาชนพลเมืองเนี่ยมากกว่าพม่า พม่ายังมีความหลากหลายทางเผ่าพันธุ์เนี่ยมากกว่าเราแล้วแต่ละเผ่าพันธุ์เนี่ย ก็สามารถจะมีดินแดนมีอาวุธมีอุปกรณ์ในการรบครบครัน แล้วก็ทำสงครามกับรัฐบาลพม่ามาตลอดเวลา นะของเราอาจจะมีอยู่ติ่งๆอยู่ที่ปลายขวานที่ปากใต้เท่านั้นเอง
อืม อื
นะแต่เขาเหล่านั้นก็ไม่ได้คิดที่จะ
ม
สร้างเงื่อนไขขอประกาศตัวเป็นประเทศเป็นอะไรขึ้นมานะ เขาก็ยังไม่ได้ประกาศชัดเจนว่าเขาอยากจะเป็นประเทศหรือมีกองกำลังมีการสวนสนามอย่างชัดเจนไม่มี แต่พม่ามี วันนี้เมื่อคนส่วนใหญ่ในพม่ามีความรู้สึก อักอั้นตันใจ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปคุยกับชนกลุ่มน้อยต่างๆคุยกันเรื่องการเป็นสหรัฐ ประชาธิปไตย เบอร์มา
อืม
นะฮะ ผมว่าคำว่าเมียนมาเนี่ยน่าจะสลายไปพร้อมกับการปฏิวัติครั้งนี้นะถ้าเขาปฏิวัติแล้วพ่ายแพ้
ครับ
ผมว่าเราคงจะกลับไปเป็นพม่าใหม่ นะคงจะไม่ใช่เป็นเมียนมาอย่างเก่านะ
อืม อืม
ผมว่าก็ไม่ วันนี้ในยุโรปในอเมริกาก็ใช้คำว่าเบอร์มาหมดละคือเรียกพม่าหมดไม่มีใครเรียกเมียนมา ผมเองก็ไม่คุ้นเคยการเรียกเมียนมาผมก็เรียกพม่าตลอดเหมือนกัน
อืม
นะแต่ผมว่าเอาถ้าถามว่า
อืม
กองทัพพม่าจะเอาอยู่ไหม
อืม
ผมมีลางสังหรณ์ว่าเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่นะมันจะเกิดการรบพุ่งอย่างกันอย่างมากมายแล้วก็กำลังของ ชนกลุ่มน้อยต่างๆซึ่งถืออาวุธเนี่ย ก็อาจจะทำความตกลงกับบางส่วนที่ถูกปฏิวัติแล้วก็เกิดการ ปฏิบัติการซึ่งทางอาวุธขึ้นมานะ ไม่หมูหมูอย่างบ้านเราหรอกครับคงจะลำบากมากนะ แล้วก็การที่เขาจะไปแต่งตั้งทหารเก่าๆขึ้นมาให้เป็นรัฐมนตรีอะไรต่างๆนี่ผมก็ว่า ไม่น่าจะประสบความสำเร็จนะ แล้วผมคิดว่าทหารบางส่วนก็มีความก็รักที่จะเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะ
อืม
อย่าลืมว่าเขามีแต่ทหารกับ ประชาชนเท่านั้นเองเขาตัวยึดโยงอื่นๆเนี่ยเขามีน้อยมาก แล้วศาสนา พุทธก็เคยมีปัญหามาในการเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็มีการเข่นฆ่ากันไปมากมาย
อืม
แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ ดูจากที่โจไบเดนพูดเนี่ยว่ากำลังหามาตรการทางกฎหมาย
ครับ
ว่าสหรัฐสามารถจะใช้ข้ออ้างทางกฎหมายใดๆบ้างในการทำให้ พม่ากลับมาเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย
อืม
นะ แล้วก็บางประเทศในยุโรปใช้คำว่าให้คืนอำนาจโดยทันที คำว่าทันทีเนี่ยมันแข็งแรงมาก ก็อาจจะนำไปสู่การแทรกแซงด้วย กำลังอาวุธ อาจเป็นได้นะอาจเป็นได้ เพราะว่า ความจำเป็นของชาติมหาอำนาจในยุโรปที่จะต้องมีพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมว่าทุกชาติมีความประสงค์ต้องตรงกันว่า แผ่นดินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย มีความสำคัญกับยุทธศาสตร์การเมืองของโลกอย่างมาก นะฮะอย่างมากเลยเขาไม่สามารถจะปล่อยปละละเลย การเสีย แผ่นดินในตะวันออกเฉียงใต้และในเอเชียใต้เนี่ย ให้กับจีน หรือให้กับรัสเซียนะฮะ
อืม
ผมว่าเราอยู่ในมุมที่เหมือนตอนสงครามล่าเมืองขึ้นนะฮะ
อืม
ในอดีตนะวันนี้มันจะกลับมาใหม่นะครับ
มันเป็นไปได้พี่ที่พม่าจะถือโอกาสแยกประเทศกันตอนนี้พวกมอญพวกกะเหรี่ยงพวก
นี่เป็นโอกาสดีที่สุดของพวกเขา
ไทยใหญ่
เมื่อมีความแตกแยกใน กรุงร่างกุ้งในนอปิดอ ก็เป็นโอกาสของพวกเขา
อืม
ซึ่งจะรวมกลุ่มกัน ประกาศอิสรภาพนะฮะอันนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้อย่างมากเลยและผมเชื่อว่าประชาชนในพม่าเองถ้าอยากจะต่อสู้กับทหาร
อืม
ก็คงจะสนับสนุนความคิดเหล่านี้ของพวกเขา นะผมเห็นรูปนึงเมื่อวานหรือวันซืนที่มีทหารถอดเครื่องแบบทิ้งกลางถนนเต็มไปหมด
อืม
นะฮะ รูปนั้นก็ไม่รู้เป็นรูปจริงหรือรูปปลอมนะ อาจจะทำเป็นรูปปลอมหรือสร้างเรื่องโกหกขึ้นมาก็ได้
อืม อืม
แต่ท่าทีที่ชัดเจนจาก สหประชาชาติจากประเทศใหญ่ๆในยุโรปจากสหรัฐอเมริกา ผมว่าเขาไม่ปล่อยให้ ทหารพม่า ได้เปล่ากินฟรีกับการเปลี่ยนแปลงประเทศพม่า ในคราวนี้ครับ
พม่านี่แยกประเทศกันรวมต่อแบบเดียวกันไหนดีกว่ากันนะพี่ ในมุมพม่าและในมุมไทย
ถ้ามุมไทยผมว่าถ้าเขาแยกเป็นประเทศต่างๆได้มุมประเทศไทยก็ถือว่า
ในมุมชาวโลก
เรา
ส้มหล่น
ก็โชคดีส้มหล่นไป
<laughs>
นะเหมือนถ้าเราเกิดแตกแยกมันก็เป็นส้มหล่นของพวกเราพวกกัมพูชา
เออ
ที่จะเห็นเมืองไทยแตกออกเป็นห้าแคว้นอย่างเก่าอะไรก็ตามแต่
อืม
นะพม่าเองมีโอกาสมากกว่าเรา เพราะเราเนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องการแบ่งแยกดินแดนมานานละนะแล้วก็การติดอาวุธครั้งสุดท้ายก็คือตอนทำสงครามก็คอมมิวนิสต์พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
อืม อืม อืม
แต่หลังจากนั้นก็จบไปละนะก็จบเกือบเป็นจบบริบูรณ์ละ
อืม
นะแต่ในพม่าวันนี้เขาคนตรงกันข้ามเขามีกองกำลังติดอาวุธแต่งเครื่องแบบมีธงชาติของเขาเองนะแล้วก็สามารถต่อสู้กับกองทัพหลักของพม่าได้โดยเต็มกำลังนะ เพราะฉะนั้นวันนี้พม่า
อืม
การไปวัดครั้งนี้ ของทหารพม่ากำลังสร้างน่าจะสร้าง
ปัญหา
หายนะให้กับประเทศเขาในรูปแบบของความแตกแยกถึงขั้น
อืม
แบ่งแผ่นดินได้
อืมนั่นนี่คือการพลาดของในพลออนไลน์เลยใช่ไหมเนี่ยน้ำลาย
คือความคิด ที่จะมีแต่อำนาจ แล้วเขาก็ไม่อยากสูญเสียอำนาจไปให้กับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยว่า
อืม อืม
ถ้ามีการ จบแบบไม่ทำอะไรเลยองซานซูจีก็จะเป็นคนที่ใหญ่สุดในประเทศแล้วเขาก็จะเจอกับ ขบวนการประชาชนมหาศาลขึ้น การตัดสินใจทำปฏิวัติครั้งนี้มันก็คือ
อืม
เขาก็เสี่ยงนะเสี่ยง
อืม
แล้วก็เขาคงต้องเสี่ยงมากเพราะเขาพูดว่าเขาจะอยู่แค่ปีเดียวนี่ก็แปลว่า เขา แก้ปัญหาความเสี่ยงแล้วกันโดยให้หมายกำหนดการชัดเจนนะแล้วก็ส่วนจะไปต่อไม่ต่อก็อีกเรื่องหนึ่งนะเมื่อเวลามัน สมควรเขาอาจจะไปต่อก็ได้ แต่วันนี้ที่เขาเอาอองซานซูจีเข้าไปเก็บไว้เนี่ย ก็เพื่อการเจรจา นะการเจรจาต่างๆเพราะว่า
อืม
ถ้าไม่เจรจาแล้วถ้าเธอออกมาแล้วมันจะเป็นปัญหากับเขามาก นะแต่บางคนมาถามผมว่า จะอองซานซูจีจะตายไหมผมบอกไม่กล้าถ้าตาย ถึงตายเมื่อไหร่ พม่าก็ประเทศพม่าก็คงจะระเบิดทันทีนะครับ
อืม อันนี้คือ ไอ้ที่จะถามแล้วพี่ลืมเลยเอ้ยวันนี้ผมเคยไปเที่ยวรัฐฉานนะพี่นะ รัฐฉานนี่ปกครองในเจ้ายอดศึกเนี่ยมันประเทศเดียวกันหรือเปล่าตกลงพม่ากับ
ใช่ เป็นประเทศพม่าแต่ว่าเขาปกครองแผ่นดินตรงนั้นโดยลำพัง นะฮะโดยลำพังไม่มีทหารพม่าก็มาเกี่ยวข้อง เขามีการสวนสนามมีจัดตั้งกองกำลัง
อืม
นะพม่าไม่ได้เข้าไปก็อยู่ก็อยู่ไป นะ
อืม
แล้วก็ หลังรัฐฉานก็มีรอยตะเข็บอยู่กับ ติดกับประเทศไทยทางด้านตีมาเขาก็หลบเข้ามาในนี้บ้าง
ครับ อืม
นะมันก็ เหมือนปากใต้ฮะถ้าเราตีหนักเข้าไปเขาก็อยู่ไปมาเล ถ้าเผื่อเบาลงกลับมาเลก็เข้ามา มาเลก็มีปากใต้เป็นกันชนไม่ให้มันนั่งกระทบกับรัฐบาลไทยโดยตรงมันก็เป็นกันชน
อืม
นะเหมือนพวกมอญพวกกะเหรี่ยง ทางตอนใต้นะก็
อันนี้ก็คือปกครองกันเองไม่นี่ประเทศเดียวแต่ไม่รู้กี่อะไร
กี
อะไรวะเนี่ย
่เผ่าพันธุ์
อ๋อแล้วยังมีอิสระโอ้โหมันปวดหัวว่าเราที่นี่
เราเปิดเข้าไปดูได้เข้าไปในเว็บไซต์นะแล้วกดว่ารัฐฉาน
อืม
กดเจ้ายอดศึกเรื่องเราจะออกมาแบบชัดเจนมากมีการสวนสนามมีการรัฐราชการทุกอย่างเหมือนประเทศประเทศหนึ่ง
ผมเคยไปผม
แต่เขายังไม่ใช่ประเทศนั่นเองแต่มีธงชาติเขาแล้ว นะมีกองกำลังมีกองทัพบกมีการปกครอง นะฮะ
อืมผมเคยนอนอยู่บ้านเจ้าเราศึกกันเนี่ย
แต่ ล่ะ
เออ <laughs> ไปมาเขาเราปลูกกาแฟเยอะเลยพี่ แล้วก็ แต่ผมเคยคุยพวกทหารนะแล้วคุยเขาอยากจะรวมกับประเทศเรามากนะพี่อันนี้เรื่องจริงนะผมฟังนะ เขาบอกถ้าเกิดให้เขาเลือกนะทำไมต้องรวมชาติเขาอยากจะรวมกับเรามากกว่าเพราะเขาบอกเขามีบรรพบุรุษเดียวกับเราคือสมเด็จพระนเรศวรเขาเคารพพระนเรศวรมากนะเขาเคยร่วมรบกับเราอันนี้นี่เรื่องพี่มาพี่แต่ถ้าเกิดเขาจะมารวมกับเราได้ไหม จะดีไหม เขาอยากรวมนะ
ผมเล่าอีกฝั่งอีกเรื่องให้ฟังดีกว่า ครั้งนึงเนี่ย ฝั่งลาวเนี่ยเขาอยากจะยกที่ดินให้กับเรา
อืม
แต่เราก็ไม่เอา
อืม
ที่ดินล้วนๆนะ
ครับ
เราก็ไม่เอา
ทำไมเลย
ก็ ผมก็ไม่เข้าใจว่าวิธีคิดในยุคนั้นเป็นยังไงคนที่มีอำนาจที่สุดในตอนนั้นคิดยังไง อย่างที่ผมเคยเล่าไว้ตอนหนึ่งนะว่า เราเนี่ย เคยออกไปรบในสงครามเอเชียบูรพา
ครับ
เราได้คืนมา4 เมือง ได้ มาเสียมเรียบพระตะบอง
อืม
ได้ หลวงพระบาง นะ เข้ามา4 เมือง
ครับ
ไอ้4 เมืองที่เราได้มาจากการทำสงครามกับฝรั่งเศส
ครับ
แล้วเราชนะในสงครามนั้น
อืม
ญี่ปุ่นเข้ามาไก่เกลี่ย
ครับ
ให้เยอะให้เลิกสู้กัน ในการไก่เกลี่ยครั้งนั้นเราได้คืนมาสี่เมืองใหญ่
ครับ
นะ ถ้าถามว่าสี่เมืองนี้ใหญ่แค่ไหนก็คือได้มาถึง1 ใน 4ของแผ่นดินที่เคยเสียไปให้กับฝรั่งเศสกับอังกฤษรวมกัน
อืม
นะ เราได้มาแต่ในการได้มาเนี่ยเราต้องจ่ายเงินของเงินเราเนี่ย6 ล้านเหรียญในยุคนั้นนะ
ครับ
ให้กับฝรั่งเศส
อืม
แล้วเราก็ได้แผ่นดินนี้มา
อืม
แต่หลังจากที่ เหตุการณ์ผ่านไปจนหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบเนี่ย
ครับ
ก็มีการมาคุยกันเรื่องนี้ใหม่ นะ
อืม
คุยกันเรื่องนี้ใหม่ เราก็ยอมเสียสี่เมืองนี้คืนกลับให้กับกัมพูชาและลาวไปซึ่งขณะนั้นเป็นฝรั่งเศสกับอังกฤษ แล้วก็คืนไป เพื่อแลกกับการได้เป็นสมาชิกสหประชาชาติ
โอ้ย ยังไงก็คือ
เพื่อแลกกับได้เป็นสมาชิกสหประชาชาติเรายอมเสียดินแดน ที่เคยเป็นของไทยในอดีต แล้วก็เป็นของฝรั่งเศสกับอังกฤษระยะหนึ่ง แล้วเมื่อได้คืนมาแล้วเราก็ยอมเสียไปแต่ครั้งนี้เราไม่ได้เงิน6 ล้านเหรียญคืนนะ
อืม
6 ล้านเราเสียไปเลยนะ แล้วเราก็ยังไม่ได้คืนมาเลยทั้งสี่เมืองจนถึงวันนี้เพื่อแลกกับการได้เป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ ผมก็ไม่เข้าใจวิธีคิดในขณะนั้นนะ แต่ถ้าเป็นผม ผมไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางวาเดียวเพื่อแลกกับสิทธิในการเป็นสมาชิกสหประชาชาติผมไม่จำเป็นต้องเป็นผมต้องการจะมีสี่เมืองนี้มากกว่า เพราะ
อืม
ถ้าผมได้สี่เมืองนี้มาไม่ว่าตรงที่เมืองหนึ่งเมืองใดผมจะเป็นประเทศที่มีสองฝั่งแม่น้ำโขง
อืม
วันนี้ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวนะในแม่น้ำโขงซึ่งมีแผ่นดินอยู่ฝั่งเดียวของแม่น้ำ ไม่ว่าจะลาวเล็กยังไงไม่ว่ากัมพูชาจะ
อืม
ย่อมเยาขนาดไหนเขามีสองฝั่งแม่น้ำโขง
อืม
เรายิ่งใหญ่มากเป็นมหาอำนาจจะเป็นเสือเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่ง เอเชียใต้แต่เราเป็นประเทศเดียวที่มีฝั่งเดียวในแม่น้ำโขง
แล้วแม่น้ำโขงก็เป็นสิทธิ์ของ
นะ
ประเทศอื่นด้วยไม่ใช่ของเราเลยใช่ไหม
ก็ถ้าเรามีฝั่งเดียวแม่น้ำโขงเราก็ใช้แม่น้ำโขงได้อย่างไม่สมประกอบ
อืม
ถ้าวันนี้กัมพูชาจะสร้างเขื่อนเขาก็สร้างได้เลย เราจะสร้างเขื่อนในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ในน้ำโขงก็สร้างได้เลย พม่าจะสร้างเขาก็สร้างได้เลยแต่เราเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีสิทธิ์สร้างเขื่อนในแม่น้ำโขงครับ
เอ้ยตอนนั้นใครเป็นรัฐบาลเนี่ยทำไมมันฉลาดจังเลยอะ
ก็ คุณต้องไปค้นคว้าเอาดูฮะในประวัติศาสตร์นะผมก็ไม่อยากไปติดตามเรื่องราวของท่านเหล่านั้นนะ
<laughs>
เพราะจะเสียความเคารพกันเปล่าๆนะฮะ
อืมโหน่าเสียดายมากเนาะ
ก็ให้คนที่นั่งได้ยินอยู่ลองไปถามเรื่องไปหาเรื่องราวดูนะวันนี้เราเข้าถึงเรื่องราวต่างๆได้ง่ายมาก
อืม
จากมือถือนะ
อืม
วันไหนว่างๆก็กดเข้าไปไปดูเรื่องราวในประวัติศาสตร์ว่าอะไรมั่งที่ เรา ได้มาแล้วอะไรมั่งที่เราไม่เคยรักษาไว้อะไรที่เราเสียไปโดยไม่สมควรและไม่บังควรการที่เราเป็นสมาชิกสหประชาชาติในครั้งนั้นเราก็ถูกฟ้องร้องเอาเขาพระวิหารคืนไงฮะและเมื่อศาลโลกตัดสินเราก็ต้องให้เขาไปเพราะเราเป็นสมาชิกสหประชาชาติไง
อืม อืม โอ้โหมันก็เป็นไปทำไมเนี่ย
ถ้าเราไม่เป็นเราก็ไม่เสียเขาพระวิหารไงครับ
อืมอืม
และถ้าความสำคัญของเรามันยิ่งใหญ่เพียงพอ เขาต่างหากที่ต้องมาง้อเราให้เข้าไป
อืม
เขาต่างหากที่ต้องมาบอกเราเข้าไปกรุณาเถอะ ประเทศไทยมาเป็นสมาชิกหน่อยได้ไหมแต่เราเสียแผ่นดินไป4แผ่นดินคืนให้เขาเสียเงิน6 ล้านเข้าไป คือแลกกับสิทธิ์เล็กๆน้อยๆและไอ้สิทธิ์เล็กๆน้อยๆที่เราได้มาเนี่ย ทำให้เราต้องไปปฏิบัติตามคำสั่งของศาลโลกยกเขาวิหารให้กับกัมพูชาไป